กลับเข้าสู่อีกหนึ่งความ VIP กับโครงการดีๆ เพื่อสังคมผู้สูงอายุกันนะคะ พวกเราคงได้ข่าวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของผู้สูงวัย เพราะว่าภายในปีที่แล้วพบว่าเลยนะคะว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงวัย หรือมีอายุ 60 ปีขึ้นไปมากถึง 13 ล้านคนค่ะคุณพ่อ
เยอะ
หรือคิดเป็นร้อยละนี่ก็ร้อยละ 20 ของประชากรทั้งหมด ซึ่งถือว่ามากที่สุดนะคะ ตั้งแต่มีการเก็บข้อมูล และคาดว่าแนวโน้มจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
และเมื่อมีปริมาณผู้สูงวัยที่มากขึ้นนะครับทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะดูแลผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มที่จะมากขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับนี่ต้องรวมไปถึงบรรดาลูกหลาน ด้วยเหมือนกันนะควรจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุด้วยครับ
ค่ะวันนี้เพื่อให้เราเข้าใจนะคะในการดูแลผู้สูงวัยอย่างถูกต้อง พี่จึงได้เชิญแขกรับเชิญคุณพ่อมาบอกบุญถึงโครงการดีๆด้วยนะคะหลายหลายทอดเลยวันนี้ได้หลายทอดเลยนะคะ ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทันสุภัทรพันธ์นะคะ รองคณบดีฝ่ายบริการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
หมอเชิญครับ
ต้องบอกว่าแหมข้อมูลต้องถูกต้องนะคะนอกจากคุณหมอทันจะเป็นกรรมการบริหารมูลนิธิของรามาธิบดีแล้วเนี่ยเห็นว่าคุณหมอยังเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะด้าน ภาควิชาอะไรคะเกี่ยวกับอะไรคะ
ปัจจุบันผมเป็นแพทย์ทางออร์โธปิดิกนะฮะซึ่งออร์โธปิดิกก็คือวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
คุณหมอมองดิฉันคนเดียวเลยเหรอคะเรื่องกระดูกกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย คือวัยนี้สมควร
หมอมองทั้งคู่มองทั้งคู่
วัยนี้สมควรแล้ว
ขออนุญาตเรียนถามคุณหมอนะครับว่าการที่เมืองไทยเนี่ยมีผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะก่อปัญหาอะไรบ้างครับ
ผมคิดว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยโลกเราเนี่ยฮะไม่ใช่เพราะประเทศไทยนะครับ
ครับ
จะเป็นสังคมของผู้สูงอายุนะครับ มันจะเป็นสังคมที่เรียกว่าสังคมหัวกลับคือหมายความว่า ฐานของผู้เมื่อก่อนฐานถ้าแบบรูปสามเหลี่ยมฐานของกลุ่มที่เป็นอายุน้อยจะมากแต่ในอนาคตข้างหน้าภายใน 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นสังคมที่ผู้สูงอายุเป็นฐาน เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุน้อยๆหรืออยู่ในวัยทำงานก็ต้องท่านก็ต้องจะมีภาระในการดูแลผู้สูงอายุได้ทั้งในครอบครัวของท่านหรือในสังคม นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัว
ทีนี้ในฐานะลูกหลานล่ะฮะหรือเป็น เราเป็นคนที่ต้องดูแล ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะกับผู้สูงอายุในบ้านของเราเองอะคะ
ผู้สูงอายุเนี่ยโดยคำจำกัดความแล้วเนี่ยนะครับก็จะเริ่มที่อายุประมาณ60นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นขององค์การอนามัยโลกอาจจะให้อายุ65เราก็จะมีความรู้สึกว่าคนอายุ60เนี่ยยังไม่แก่เลย นะครับนะฮะยังแข็งแรงแต่อายุ65ไปก็จะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของความเสื่อมความจริงมันเริ่มมานานแล้วล่ะครับแต่อาจจะเพิ่งมีอาการในเรื่อง เกี่ยวพันกับคุณภาพของชีวิตในเรื่องอายุไปมากไปแล้ว นอกจากความเสื่อมต่างๆเช่นไขข้อต่างๆแล้วยังมีโรคประจำตัวโรคต่างๆเหล่านี้จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับต้องมีผลกระทบต่อหนึ่งสังคมที่เกี่ยวกับอาชีพการงานซึ่งทุกคนก็ยอมรับว่าดีทายแล้ว
ค่ะ
นะครับชีวิตสังคมเพื่อนฝูง อายุอาจจะเข้าอาจจะใกล้ๆเคียงกับเรา นะครับจะออกไปตอนนี้ก็คนนั้นก็จะค่อยๆหายไป นะครับไปกินข้าวด้วยกันเคยมาด้วยกัน10 คนเหลือ8 คน7 คนชีวิตอีกอันหนึ่งที่ยังมีอยู่ชีวิตครอบครัว
ค่ะ
ผู้สูงอายุกลับมาอยู่บ้าน ลูกหลานยังต้องทำงานอยู่นั้นช่วงกลางวันเนี่ยบางทีอยู่คนเดียวนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีโรคประจำตัวด้วยชีวิตที่ต้องเสียไปอันคือชีวิตส่วนตัว จะออกไปข้างนอกเนี่ยมีข้อจำกัดเอ๊ะจะเข้าห้องน้ำยังไง
อืม
จะเข้าห้องน้ำจะสะอาดไหม นะครับแม้บางท่านเนี่ยตอนจะเข้าห้องน้ำที่บ้านยังต้องมีผู้หลานคอยเข้าไปช่วยดูแล
ใช่
ออกไปข้างนอกจะทำยังไงอันนี้คือปัญหาของที่จะต้องรบกวน กับชีวิตของคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุครับ
ก็คนไข้สูงอายุที่นอนที่โรงพยาบาลค่ะแล้วก็ส่วนมากก็จะต้องมีพยาบาลที่เป็นคนคอยดูแลทั้งเรื่องการทำความสะอาดร่างกายการรับประทานอาหารแล้วก็จะช่วยป้อนอาหารคนไข้ช่วยเช็ดตัวให้คนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการขับถ่ายต้องขับถ่ายบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในคนไข้สูงอายุก็จะมีความยากลำบากในการดูแลเรื่องกิจวัตรประจำวันของคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคนไข้กลุ่มนี้บางคนที่มีปัญหาในเรื่องของ ที่ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้เองไม่สามารถลุกเดินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็การที่จะคนไข้จะลุกไปห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากแล้วก็บางอย่างก็จะเป็นข้อจำกัดในการรักษาว่าไม่ให้คนไข้เคลื่อนไหวร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีพวกอาจจะใช้พวกผ้าอ้อมสำเร็จรูปในการที่จะมาช่วย อำนวยความสะดวกให้กับผู้ดูแล ก็คือพยาบาลในการทำงานและก็ในขณะเดียวกันก็จะช่วยลดอาการเจ็บปวดคนไข้ที่ว่าไม่ต้องขยับตัวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยายป่วยถูกแท็กซี่ชนค่ะคือไหล่หักแล้วก็สะโพกร้าว แล้วก็ทำให้เราลุกไม่ได้นั่งไม่ได้อย่างเงี้ย ทีนี้พอมาใส่ผ้านี้แล้วเราก็สะดวกคือไม่ต้องยก ตัวขึ้น ขับถ่ายได้เลย คุณยายมารักษาที่นี่ประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็รู้สึกว่าเขาเอาใจใส่ดีแล้วก็ <laughs> เขาก็สนใจเราอะค่ะมาดูแลเราเป็นประจำก็รู้สึกปลื้มใจเพราะคุณยายรักษาอยู่ที่นี่ประจำอยู่แล้ว ขอบคุณโรงพยาบาลรามาธิบดีที่รักษาดูแลยายอย่างดี
แม้จากที่คุยกับหมอมาก็ทำให้ได้ข้อคิดว่าสังคมไทยนะฮะเป็นสังคมที่เน้นเรื่องความกตัญญูงั้นลูกหลานก็ต้องคอยดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะฮะที่เริ่มมีอายุมากขึ้น
ครับ
และควรจะมีการเตรียมพร้อมด้วยอันนี้
เห็นว่าเท่าที่ทราบว่าเนี่ยคืออย่างที่ทราบว่าคนไทยสังคมไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะเห็นว่าดัชนีชี้วัดอีกอันหนึ่งก็คือดูจากจำนวนผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาล
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นผู้ป่วยสูงอายุซะมากและเห็นว่าโรงพยาบาลรามาเนี่ยมีผู้ป่วยสูงอายุมากที่สุดในประเทศด้วยเหรอฮะ
ก็ผมว่าในภาพรวมเนี่ยคงจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับในโรงพยาบาลที่เป็นระดับมหาวิทยาลัยเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับในรามาเนี่ยผมว่า 80% ของผู้ป่วยที่มาที่เราเนี่ยอายุเยอะ นะครับแต่ปัจจุบันที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอายุมากทั้งนั้น
ก็60 65ขึ้นไปหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เป็นภาระผู้สูงอายุเนี่ยเวลาคนไข้มาแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็ต้องมีลูกหลานมาด้วยไม่ว่า1หรือ2คน
ต่อวันนี้ประมาณเรียกว่าคนไข้เข้ามาประมาณเท่าไหร่คะ
ทุกวันนี้เรามีคนไข้ประมาณ 4,000 คนต่อวันคนไข้ OPD นะครับ 4,000 คนต่อวันเนี่ย
เยอะมาก
1คนเนี่ยจะต้องมีคนมาด้วย1หรือ2คน ก็เอา2คูณเข้าไป
ประมาณหมื่นกว่าคน
8,000
8,000 คนครับ
หรือหมื่นใช่
ครับครับ
8,000 โอ้โห
โอ้โห
เยอะมาก
ครับ
แล้วทีนี้ทางโรงพยาบาลมีแผนการในการเพิ่มศักยภาพในการรองรับทั้งผู้ป่วยและญาติยังไงล่ะคะ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ตั้งแต่เรามีโครงการตั้งศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์ขึ้นมา
ครับ
ก็ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยก็ได้รองรับผู้รับบริการเพิ่มขึ้นนะครับในผู้ป่วย จากเมื่อก่อนรับได้ประมาณ 3,000 คนต่อวันก็เป็น 4,000 คน นะครับ แต่เราต้องเริ่มจะเห็นแนวโน้มแล้วนะครับหลังจากที่เปิดมาได้2 ปีผู้ป่วยเริ่มมากขึ้น
อืม
เราจะต้องมีการเคลื่อนย้ายถ่ายเทผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่ OPD มาที่อาคารหลัก
อืม
อาคารเก่า
ค่ะ
ซึ่งอาคารเก่าเนี่ยเป็นอาคารโบราณตั้งแต่สร้างโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ 44 ปีแล้ว
อืม
นะครับงั้นเราก็จะเป็นคนที่เคยไปใช้บริการที่ศูนย์เทพรัตน์ซึ่งมี สิ่งต่างๆที่ดีพร้อมทั้งหมดเนี่ย
ทันสมัยมากค่ะสวยงาม
ใช่จะกลับไปสู่ที่เก่าก็คงไม่ได้
ค่ะ
อืม
ก็คงต้องปรับปรุง
ครับ
ที่เก่าให้พร้อมสำหรับรับผู้สูงอายุที่จะกลับมา
ต้องบอกว่าเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่ามูลนิธิรามาธิบดีเนี่ยทำกิจกรรมเพื่อสังคมมามากมายที่ผ่านมามีโครงการอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับก็เรียนให้ทราบอย่างนี้แล้วนะครับว่า มูลนิธิรามาธิบดีเนี่ยก่อตั้งขึ้นมา เพื่อที่ให้การสนับสนุน การให้บริการของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ
ที่ทำกันเป็นเป้าหมายหลักก็คือให้บริการผู้ป่วยที่มี โรคที่ยุ่งยากซับซ้อนค่าใช้จ่ายสูงซึ่งอันนี้เนี่ยเราเป็นภาระของเราที่ต้องรับดูแลอยู่เช่นผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียคนหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่าย หลายแสน การเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะครับเช่นตับไตต่างๆเนี่ยค่าใช้จ่ายรวมทั้งคอสเนี่ยอาจจะเป็นถึงล้าน
อืม
การเปลี่ยน bone marrow transplantation คือการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกค่าใช้จ่ายก็เป็นล้าน
อืม
แต่ ผลการรักษาดีมาก
ครับ
เหมือนกับให้ชีวิตใหม่
ค่ะ
อืม
นะครับเด็กที่รับการทำเปลี่ยนตับจากพ่อเอาแม่หรือแม่มาให้ตับกับลูกเนี่ย ชีวิตเหมือนกับเกิดใหม่ นะครับคนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกมะเร็งไขกระดูกเปลี่ยนไขกระดูกปุ๊บเนี่ยเขาจะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้นมันคุ้มค่า ค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็มาจากการที่มูลนิธิให้การสนับสนุน นะครับในเรื่องของโรคที่มีความยุ่งยากซับซ้อนขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีภารกิจในเรื่องของการที่จะไปร่วมกับสำนักราชเลขาธิการ
ครับ
ในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับไปรักษาคนชนบท
อ่า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยการสาธารณสุขของประเทศไทยดีมากนะครับโรงพยาบาลชุมชนมีทุกแห่ง ประชาชนสามารถเข้าถึงได้แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือว่าก็อยากจะรู้ว่าที่เรียกกันว่า second opinion ความเห็นที่สอง
ครับ
อืม
รักษาไปแล้วเนี่ยเบาหวานตรงนี้รักษาได้แต่โอเคจะมีการรักษาอื่นไหมที่ดีกว่านี้
ค่ะ
ที่เหมาะสมเราก็จะไปช่วยในส่วนนี้สนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงประเทศชาติในส่วนนี้คือให้ความรู้กับประชาชนให้เขามีความมั่นใจในระบบสาธารณสุขของประเทศไทย
ให้มีทางเลือกด้วย
ใช่ครับ
อืม
ขณะเดียวกันคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆทางสำนักราชเลขาธิการก็รับเข้าไปในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับ
อืม
อืมก็
ครับ
เนี่ย
ดูแลกันอีก
เห็นมีร่วมกับมูลนิธิพระดาบสแล้วก็มูลนิธิปอเต็กตึงด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งคือออกหน่วยแพทย์ร่วมที่กับโครงการพระดาบส
ครับ
ตลับกับทางทีมแพทย์ของมูลนิธิโปรเต็กตึงคือโรงพยาบาลหัวเฉียว
ทางมูลนิธิเนี่ยยังมีโครงการดีๆเพิ่มขึ้นที่จะช่วยเหลือหรือว่าสังคมทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกด้วยคือโครงการอะไรครับ
คือปัจจุบันเนี่ยมูลนิธิเนี่ยเปรียบเสมือนกับมือที่ยื่นไปแล้วทำให้ภาคเอกชนเนี่ยยื่นเข้ามา การที่จะมาให้ความช่วยเหลือกับโรงคณะแพทย์บางทีมันติดระบบราชการ
อืม
มูลนิธิก็จะช่วยในส่วนนี้ ปัจจุบันเนี่ยมันมีโครงการอิ่มบุญอิ่มใจ
ค่ะ
กับพระอ้อมผู้ใหญ่ เฟอร์เซนตี้เขาจะมีกิจกรรมร่วมกับมูลนิธิมาตั้งแต่หนึ่งเอาพระอ้อมเนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
นะครับมาแจกกับผู้รับบริการของเรา
อืม
ค่ะ
ในหอผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยบางคนท่านไม่เคยนะครับ
อืม
จะต้องมาใช้พระอ้อมผู้ใหญ่อย่างเงี้ยไม่เคยได้เคยลองใช้ในโรงพยาบาลก็จะอาจจะมีความรู้สึกว่ากลับไป
อ๋อ
น่าจะคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น
อืม
ที่สองก็คือ เมื่อมีการ Facebook เข้ามาอินเทอร์เน็ตเข้ามา Facebook เข้ามากด1ไลค์1 บาท
อืมนะครับ
โครงการที่3นะครับทุกครั้งที่ ขายผลิตภัณฑ์บ้าย
อืม
ก็จะบริจาคเงินให้ส่วนหนึ่งให้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีผ่านมูลนิธิรามาธิบดี
อืม
เป็นโครงการที่ดีมากครับ
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
และเราล่ะคะเราเนี่ยคนธรรมดาสามัญอย่างเราอยากจะช่วยสนับสนุนเนี่ยจะทำได้ยังไงคะโครงการนี้
ผมคิดว่าถ้าเกิดท่านมีผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยนะครับ ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่
ครับ
ท่านก็จะมีส่วนช่วย ในการสนับสนุนใน ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งให้กับมูลนิธิรามาธิบดีได้ทุนส่วนหนึ่งขณะเดียวกันเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ใหญ่ที่บ้านของท่านเนี่ยดีขึ้น
อืม
ท่านไม่ต้องมานั่งกังวลว่าตอนนอนไปตอนเนี่ยจะต้องลุกมาเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วจะต้องไปพลัดตกหกล้มในห้องน้ำผู้สูงอายุเนี่ยบางทีท่านเกรงใจลูกหลานนอนอยู่ก็ไม่อยากปลุก
อืม ครับ
อืมไปเอง
ก็จะลุกขึ้นมาไปเองแล้วเสร็จแล้วก็ไปล้มในห้องน้ำ
มันเป็นการป้องกัน
ใช่ครับ
ที่เรียกว่า ป้องกันสิ่งที่ตามมาอีกมากมายเลยนะผมว่า
ใช่ครับ
ไม่กี่ปีดิฉันคงต้องใช้แล้วล่ะค่ะ
ผมคือว่าทุกคนอนาคตได้ใช้หมดคือจริงๆผมฟังนะผมฟังผมยังรู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวผมเลยนะอนาคตเราก็ต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
สูงอายุขึ้นแน่นอน
เราจะออกไปข้างนอกไปกิจกรรมไปกับเพื่อนเราก็ใส่นี่ไปก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของห้องน้ำ
ค่ะใช่ใช่ต้องบอกว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากช่วยเหลือสังคมกับโครงการ
ใช่ไหมครับ
อิ่มบุญอิ่มใจกับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ Certainty ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะในแฟนเพจของ Certainty ตั้งแต่วันนี้ ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ค่ะ
นับว่าเป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งที่น่าสนับสนุนแล้วก็น่าบอกบุญต่อเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนวันนี้ต้องขอบคุณแขก VIP ของเราครับขอบคุณคุณหมอทันมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมวันนี้ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเรานี่สุด VIP จริงๆช่วงหน้าสัญญาค่ะอาหารของเราก็ VIP เช่นกันสักครู่เดียวค่ะ